สวัสดีครับผมบ่าวไทยไร่มันจากที่ห่างหายไป ห้าหก วันนะครับ ว่างงาน <laughs> วันนี้ก็เป็นงานแรกนะครับ เป็นงานของเจ๊แจ่มร้อยไร่ครับผม นะฮะก็น่าจะสองวันนะครับ มีอยู่สองแปลงครับ อันนี้คิวแรกก็เป็นของน้าเนยนะฮะนี่น้าเนยจอดรอแล้วครับ รอคนงานโยนเสร็จนะครับผม นะฮะวันนี้น้องจะจากอ่ะนี่นี่เห็นไหมเสื้อส้มนะน้องจะจากอ่ะ หลานเจ๊แจ่มก็ลงแขกนะครับนี่เสื้อน้ำเงินครับ เฮียรอครับเฮียรอครับผัวเจ๊แจ่มครับ อ่าส่วนเจ๊แจ่มนะครับ ก็ไปฟันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดู นู่น มืดหน่อยนะฮะย้อนแสงนู่นดูดิ เจ้าของไร่แท้ๆนะฮะยังลงแขกฟันด้วยเลยครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยววันนี้ขอเข็นมันก่อนนะครับวันนี้น่าจะหลายเที่ยวอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวกลับไปทำอะไรกินที่บ้านครับช่วงเที่ยงครับผมเดี๋ยวขอทำงานก่อนครับผม วันนี้ผมมีตับหมูครับผมนี่ ถ้าตับหมูก็ต้องอะไรครับ แน่นอนครับตับหวานครับผม แต่ผมจะทำพิเศษกว่าทุกๆครั้งนะครับปกติผมทำตับหวานสามวิสองวิเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะทำตับหวานหนึ่งวิครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับผมนี่ ตับหวานหนึ่งวิ เริ่มแรกครับ นี่หั่นตับเลยครับ ลวกตับเลยครับหนึ่งวินาทีจะทำทันไหมหนึ่งวินาทีเริ่มเลย พัวเอาหนึ่งวินาทีเสร็จครับ เสร็จ เสร็จครับหนึ่งวินาทีทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ ง่ายๆเหมือนเดิม ปน ชูรสโอ้ยเยอะไปแค่นี้พอ เผลอใส่เยอะทุกทีเลย ข้าวคั่ว มะนาว น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง คน โอ้โหชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย ตับหวานหนึ่งวิ ชิม โอ้ ใช้ได้เลย หอมแดง ต้นหอมผักชี แค่นี้ เสร็จ เสร็จครับผม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ครับตับหวานหนึ่งวินาทีนะครับผมมา หิวข้าวครับโอ้โหวันนี้แขกเอาจนเสร็จเที่ยงครึ่งเลยพี่น้องตอนแรกว่าจะซ้ำบ่ายไม่ซ้ำเลยครับเล่นกันซะเที่ยงครึ่งเลยตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะครับ <laughs> ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับหน้าตาจะยุ่งเหยิงหน่อยนะยังไม่ได้อาบน้ำเลยพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันครับผม มือเลยดีกว่า นี่ เดี๋ยวชิ้นใหญ่ๆหน่อยเนี่ยตับหวานหนึ่งวิ หวานสมชื่อ พริกพริก หิวข้าวหนักมากพี่น้องเอ้ย มีแต่บ่ายโมงเลย ผมจะได้กินนะ คนงานก็หิวท้องเลยครับ จะเอาให้เสร็จไม่อยากมาซ้ำบ่าย อืม พรุ่งนี้ก็ย้ายแปลง ของเจ๊แจ่มเหมือนเดิมครับ เยอะของเจ๊แจ่มอ่ะ เป็นร้อยไร่อ่ะ อืม อืม โอ้ อืม เกือบดิบเกือบดิบ บ่ายโมงแล้ว ไก่พี่ผมยังขันเลย <laughs> เขาขังไว้หน้าบ้านผมครับอืม อืม อืมอืม มือเปื้อนสี สีเหลือง เดี๋ยวสีทารถนิดหน่อยฮะสีเหลือง <coughs> รีบจัดด้วยมือมือ ยังไม่ล้างสีออกดีเลยดูเนี่ย <coughs> โอ้ยขออภัยครับ กินไปพูดไปจาม อืม อืมอืม อืม อืม เต็มปาก ใหญ่ๆเป็นแป้ง อืม อืม เปื้อนปาก อืม โอ้ เคยกินข้าวบ่ายโมงหิวข้าว โอ้ย ตักยากจริงเนาะ อืม หิวข้าวจนพูดไม่ออกเลย อืม แดดกระแจครับ เริ่มไม่ค่อยหนาวแล้ว ร้อนเลยครับ พยากรณ์อากาศบอกว่าจะหนาว ยังไม่หนาวเลยเนี่ยหนาวมารอบนึงก็กลับมาร้อนอีกครับ อืม โอ้ โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี่ครับ
เพื่อนเพื่อนพี่น้องไม่ได้ทำอะไรก็ให้ผมรับใช้
ตับหวานหนึ่งวิชิ้นใหญ่ๆ อืมเบิ้ลเลย อื
บ่าวไทยไร่มัน
ม สุดยอด
โอ้ โอ้เย่